Showtime.
รู้บ่
หา
เป็นหยังเขาคือตาย
ทำไม ใส่ชุด
เมื่อกี้เขา อืม
ไม่ได้เป็นชุดเหรอ
เขาไปเล่น เขาลงเล่นแบบสับสโคป มันบ่แม่น มันบ่แม่น Free Fire
คนไทยหัวเครื่องนะโอ้ยร้อยเลย
โอ้
ป้าเขาก็เจอนักเถอะ เขาก็เจอนักเถอะ
ตึง ตั้งใจก่อน <chuckles>
ตั้งใจเด้อ
อืม โอ้ย คือลงเร็วแท้วะ ลงล่างโลด
ได้ เห็นปะ
ใจเย็น โอ้ ได้อักว่ะ
มา
มาแล้วมันโดดแล้ว
ตัวอยู่ไหน
มาเอาปืนคอเธอนี่มา อืม ถึง
มาแล้ว มาแล้ว
อืม
มาเลย ดี เราอยู่ใกล้ๆกันไว้เป้า ไอ้เฮ้ เพื่อน
อืม
โอ้ฉันบอกพูดถึง
อือฮึ
อินฟู
ได้แล้วได้โดนแล้ว
ตาย
มันอยู่เทิงหัวเรานี่เดะ
แม่นมาทางผีปะ
เดี๋ยวๆๆ อื้อหือ มันยิง หัวเธอยิงนี่
ตัว
ไปเลยเรา
มาพี่มา มาพี่มา โดดมาโดดมา
โดดมาบ่
ไม่โดดมา
มันอยู่ไสวะ มันอยู่เทิงหัวเราพู้น
แมน แมนเรื่องหัว มาพี่มาตัว นี่
ถ่าย
Watch out!
โดดเนาะ โดดแล้วมันกระโดดซื่อๆเนาะ
โดดซื่อ
มองดีเด้มองดีเด้
ดึงเร็วเลยมันลงมาเบอร์เลย
มาคู่ซีวะ
บ่บ่
ขอหนึ่งก็ได้ทาง เร็วมาเร็ว
มันลงซะ
มาเร็วมาเร็ว มันลงมาวะ
อยู่ชั้นนึง เอ้าตายซะ เอ้า ชั้นนึง
ระวังระวังหลังด้วย
มาแม่เก่งมาแม่ เฮ้ <laughs> ออกไปข้างนอก
ซีวะ ไม่ถึง
สวย
สวย
สวยตัวสวย นี่ เป็นแผนการของเราดีที่สุดเลยเฮ้ เฮ้
แม็กดำแม็กดำ
Watch out!
ฉันอัดปะวะ อัดอยู่ อัดอยู่อัดอยู่ เก็บเลยตัว
สาม เอาคู่ซีกัน
ว้าว อยู่ข้าง โอเค แม็กดำได้แล้ว โอ้โหนะเราโหดเลย
เออ อยากได้แม็ก อยากได้แม็กดำใส่กับปืนพกอะ
แม็กดำใช้ปืนพก นี่ดินี่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวยิงไปให้ เก็บตัวมา อุ้ยยิงบ่ทัน
อยู่ข้างล่างติ
แล้ว
สวย
เอาตัวแม็กดำปืนพก นี่ สวย
ปั๊มยาไปดู
มันยิงกันอยู่ทางนี้
ตัวมา รถมารถมา
อยู่ด้านล่าง
รถมานี่นะ
อยู่ข้างล่าง
ตอนนี้เขายิงเทิงอยู่ รถไกลมากดิ
โอ้เนี่ย เอา ระเบิดไปกิน
ตัวไปหากัน ตัว เจออีกตัวหนึ่ง
ไปกิน นี่ ไง
Watch out!
สวยตัว
อุ้ยหัวเครื่อง
โอ้โหโหดใช่ปะ ผมขี่รถปะ
หัวเครื่องอะไรบ่ หัวเครื่องซื้อจีนแต่ว่ามันเป็นธงไทยอะ
อ๋อ
โอเคเราไม่ใช่บ่
ทางนี้น่าจะเพิด
แอร์ดรอปนะเบิ่งแอร์ดรอป
ปืน
Marked a location.
เข้ามา เปลี่ยนปืนก่อน เจอ แท้
บอกอยู่ข้างล่างนะ อยู่ข้างล่างอยู่ ข้างล่าง
Watch out!
แม่ อาชีพตารางอะสองสองตัวตัว ถ้าต้องได้กินไก่ ตอนนี้จะต้องกินไก่
โอ้ขี่รถบ่วะ
ตายเชิญซืนมองลองเลย ชีวิต ไก่ขันเสย6
บ่เห็นเลยวะ
ทุ่มแล้วสมะ
บ่ได้เห็นวะ โอ้น่าจะอยู่นำเรามั้งเมื่อกี้เราว่า เอ้าบ่เห็นดิ
บ่เห็นคือกันเดี๋ยวรอ มันยังกว้างอยู่
มันยังอยู่ที่สูงเหรอ
ระวัง
มองอันนี้กว้างแรง
Marked a location.
ระวังสายหัวนะ ถ้าเขาสวน
ระวังทางกระท่อมอะ
นั่นวงน้ำเฮานะ
อันแดง มันสิลงไปเล่นข้างล่าง
น่าจะอยู่ตารางนี่อ่ะ
ไม่ใช่ทางแบบนี้มีกระท่อมเด้อ
อยู่บ้านแดงหรือเปล่าวะ
ประมาณนั้น
ลิมันขึ้นมาแล้ว
มาแล้วบ่
อยู่ทางของโถงนี่ ระวังทางหลังเธอเด้อ
ดีดี
Watch out!
โอ้
อ๋ออยู่ทางนี้
อยู่ลงไปชาร์จกันที่ซั่น เรียกตัว
ได้ยินเสียงตัวหนึ่ง อยู่ตารางหรืออันนี้วะ
ตก อยู่หม้องจอดเลยเรามองดีเด้
มาเบิ่ง เหมือนอยู่ข้างบนน่ะ
ข้างบนอิหยังหัวจะลงมา
โดดอ่ะ
โอ้ลงเทิงอีหลีบ่
จังวะ
ลงมา
อีกตัวหนึ่งที่ใช่ตัวหนึ่งดี
พากันอยู่ดี เห็นบ่วะ โอ้ย ตรงข้ามสิดินก็บ่เล่น มาแล้วมาแล้ว
อยู่ข้างบนอีหลีวะ
ข้างเทิงบ่มีคนนี่
บ้า อยู่ตารางบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่นอยู่ข้างล่าง
คนนี้ดิ เออ เข้ามาแล้วตัวนึง
มันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา มันขึ้นมา ระวังระเบิดเขานะ
มาด้วย
มันอาจจะขึ้นดักทางนี้
Watch out!
ดักทางนี้
Marked a location.
ปั๊มยา ปั๊มยาแข่งกันโดนหาม เสียเปรียบเลย
เอาเคียงกันหมดมึง กูมากูมาก็ได้มึงอย่ามา
อุ้ย ตายแล้ว
Help!
โอ้ย เอา
เอ้า
เอาเบิ่งดีแล้ว
เนี่ย
โอ้ยลงกินเฮา เอามันคือนี่วะ เอาแปลก
คือหยังวะ
เออ มันคือหยัง
กูโหพวกห่านี่ กูโหพวกห่านี่
โอ้ ตายวงเสย